สวัสดีครับเพื่อนๆ ครับเช่นเคยนะครับ กับผมโน้ตนะครับ ก็อยากจะชวนเพื่อนๆนะครับ มาเดินมาวิ่งนะครับ ช่วงเช้านะครับ มาดูแลสุขภาพนะครับ ร่างกายของเรา นะครับ ให้ดีให้สมบูรณ์นะครับ ให้ ปราศจาก โรคภัยต่างๆนะครับ ลดความเสี่ยงนะครับ จากโรคต่างๆโรคร้ายต่างๆนะครับ ให้มีสุขภาพที่ดีนะครับ ให้มีชีวิตที่ดี แล้วก็สร้างนิสัยนะครับ ที่ดี เป็นกิจวัตรที่ดีอย่างหนึ่งนะครับ ในตอนเช้านะครับ แล้วก็ของทุกๆวันนะครับ การที่เราได้มาออกกำลังกายนะครับ ก็เป็นกิจวัตรหนึ่ง นะครับ ที่เรา ทำทุกๆวันนะครับ ผมก็ทำทุกๆวันนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อสร้างนิสัยนะครับที่ดีนะครับโดยการออกกำลังกายนะครับ เพื่อให้ร่างกายเราแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ลดความเสี่ยงนะครับ ที่จะเป็นโรคต่างๆนะ อย่างที่เคยกล่าวมาแล้วนะ เต็มไปหมดเลยนะครับ ช่วยลดได้นะครับ ด้วยการออกกำลังกายเท่านั้นเองนะครับ การออกกำลังกายก็ช่วยเรานะครับ สร้างนิสัยนะครับ ที่ดีในยามเช้านะครับ ก็คือ เราก็จะมี ภารกิจที่ต้องทำทุกวันทุกวันในช่วงเช้า ก็เป็นนิสัยที่ดีอย่างหนึ่งนะครับ ในการออกกำลังกายนะครับ เรามาสร้างไปพร้อมๆกันนะครับ สร้างวินัยที่ดี กิจกรรมที่ดียามเช้า นะครับ ทุกวันทุกวันนะครับ เพื่อให้เรามีสุขภาพที่ดีชีวิตที่ดีนะครับ แล้วก็ จริงๆแล้วอย่างที่เพื่อนก็ รู้อยู่แล้ว การออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ว่า เรายังไม่สามารถทำได้ ก็อยากจะ ชวนเพื่อนๆนะครับ มาทำไปพร้อมกัน ความยาก นะครับ มันอาจจะเป็นสิ่งที่ท้าทายเรา นะครับ แต่ ถ้าเราทำได้นะครับ เราก็จะทำเหมือนว่าเป็นเรื่องง่ายนะครับ ของทุกๆวันนะติดเป็นนิสัยเรานะครับ เป็นนิสัยที่ดีด้วยนะครับ แล้วก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จด้วยครับ เพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมการออกมาวิ่งพาตัวมาเป็นเรื่องยากนะครับ แต่ถ้าเราทำได้นะครับ จิตใต้สำนึกเรามันก็ จะจำนะครับ ว่าเราก็ทำสิ่งที่ยากๆได้นะครับ สิ่งอื่นที่มัน ง่ายก็ จะ ทำได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ เพราะว่าเราทำสิ่งที่ยากๆไปแล้ว ก็จิตใต้สำนึกเราก็จะจำว่าเราสามารถทำสิ่งที่ยากได้ และแถมทำได้ ทุกๆเช้าทุกๆวันด้วย สิ่งไหนที่ยากมา จิตใต้สำนึกเราก็จำครับ ว่าเราสามารถทำได้ ร่างกายเราทำได้นะครับ ก็อยาก ชวนเพื่อนๆครับ มาเดินมาวิ่งมาออกกำลังกายกันครับสักยี่สิบนาทีสามสิบนาที นะครับ ผมก็ ทำมาได้สักพักแล้วนะครับแล้วรู้สึกดีก็อยากจะชวนเพื่อนๆนะครับทำกัน นะครับ สิ่งไหนมารบกวนเราก็ ต้องพยายามครับ ปรับ แก้ไขมัน ทำให้มันได้นะครับ ถ้า เราทำได้ซะแล้วนะครับมันก็จะเป็นเรื่องง่ายครับ การเดินมาวิ่งตอนเช้าก็จะเป็นเรื่องง่ายๆเลยตอนนี้ผมก็เริ่มเป็นเรื่องง่ายนะครับทำได้ทุกวันทุกวันนะครับก็อยากให้เพื่อนๆเป็นเหมือนกันกับผมด้วยนะครับ ก็อย่างที่เคยบอกไปนะครับ อ่า ถ้าเพื่อนๆติดตามใครหรือชอบใคร นิสัยมันก็จะติดตามไปเหมือนกันด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นกฎค่าเฉลี่ยนะครับของทุกๆคนถ้าเราติดตามใครชอบใคร นะครับนิสัยเราก็จะเป็นตามนั้นนะครับเราอยู่กับคนแบบไหนเราก็เป็นคนแบบนั้นเช่นเพื่อนๆนะครับ มาดู มาติดตามผมเดินมาวิ่งทุกวันเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะ เดินวิ่งเหมือนกันนะครับก็เพื่อนๆก็จะมีสุขภาพที่ดีไปด้วยนะครับแล้วก็ขอวันนี้เป็นวันที่ดีของทุกๆคนนะครับบ๊ายบายนะครับ